ข้าว
กล้วยตอนบักใหญ่มันยำมันก็ยังซัดลงไปจน
ผมเพิ่งหิวข้าวนำหมู่ตัวนี้โอ้ยพอใส่กินข้าวบ่เอิ้นลูกเอิ้นเต้า อืมไม่ได้ลูกกินข้าว
มื้อนี้อีแม่ก็ลุกตั้งแต่ เช้าๆเนาะจ้าหาแนวอยากแนวกินให้คนน้อยมื้อนี้อีแม่ก็ตั้งใจจะต้มข้าวให้คนน้อย ต้มข้าวครั้งแรกของคนน้อยมาเบิ่งกันว่าคนน้อยสิกินให้อีแม่บ่คือว่าต้มข้าวเทื่อแรกเนาะจ้าเพราะว่าทุกเทื่อเนาะอีแม่ก็จะซื้อแบบสำเร็จรูปมาต้มให้เพิ่นเนาะรอบนี้อีแม่ก็สิลองต้มเองเบิ่งเมนูวันนี้ก็จะมีตับไก่เนาะจ้าแล้วก็เอิกไก่บ่แล้วก็บรอกโคลีผักกาดแล้วก็ไอ้หยังล่ะแครอทเนาะจ้ะใส่ลงไปต้ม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 จนว่าเปื่อยพุ่นล่ะแล้วอีแม่ก็จะใส่ข้าวแล้วก็ปั้นให้คนน้อย แต่ว่าอีแม่นี่โอ้ยเสียใจหลายหลายน้อยหลายหลายเป็นหยังวะติเอาให้คนน้อยกินแล้วคนน้อยบ่กินคนน้อยเอะเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าหยังวะติอีแม่ใส่ตับเนาะจ้ะเคยเอาตับแบบผงล่ะให้เพิ่นกินเพิ่นก็บ่กินคือกันก็สิคือคนน้อยคือสิบ่มักตับล่ะจ้ะเบิ่งทรงเนาะไม่เป็นไรรอบหน้าเดี๋ยวอีแม่ทำให้ใหม่ ผู้ใดแม่ๆท่านใดมีเมนูดีๆเนาะให้ลูกกินข้าวง่ายๆต้มแนวใดเนาะจ้ะใส่อีหยังแหน่เนาะจังลูกจังกินนะบอกอีแม่แหน่เด้อเม่นมาบอกอีแม่แหน่เด้อมื้อนี้เนาะจ้ะเฮาก็จะมาบ้านอีแม่สมจ้ามื้อนี้เฮาก็จะมากินต้มเป็ดอีแม่สมเอิ้นมากินต้มเป็ดลาบเป็ดเนาะจ้าเนื่องในงานอีหยังวะติหลานสาวจ้าเพิ่นถูกเลขตั้งแต่วันที่หนึ่งพุ่นแหละเพิ่นถูกเลขเนาะจ้าเพิ่นถูกเลขสองโตเพิ่นก็เลยมาเลี้ยงเป็ดเพิ่นก็เลยไอ้ อีแม่สมเขาไปหาเล่นกับคนน้อยก็เลยว่ามื้อนี้ลาบเป็ดเด้อมาเด้อมาเด้อมากินลาบเป็ดก็เลยว่าก็เลยว้ายสันตัวของฟรีแล้วก็มักสันตัว <laughs> หมู่เจ้าก็สิว่าเนาะโอ้เงินนี่เนาะเลาะกินของฟรีเฮือนนั้นเฮือนนี่พู้นแหล้ว <laughs> ว่าบ่ได้เนาะจ้าของฟรีผู้ใดสิบ่มักแม่นบ่หมู่เจ้าว่า กินเฮือนนู่นเฮือนนี่พออิ่มพอนั่นแล้วบ่ได้เปลืองเงินเปลืองทองพุ่นเด้บอกก็ว่าไปอีกล่ะ หลังจากเฮาหมักเป็ดเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะเฮาก็สิเอามาทอดมื้อนี้อีแม่ก็รับบทเป็นหน้าที่ทอดเป็ดจ้า ทอดเป็ดมื้อนี้จังได้น้ำมันมันคือกระเด้งกระเด้งกระเด้งคักกระเด้งแน่แท้จนปวดแสบปวดร้อนอีแม่ก็จนว่าโอ๊ยตายตายตายแม่นหยังน้อบาดสงสัยสิน้ำจากไอ้การหมักเป็ดนั่นแหละใส่ลงไปน้ำมันก็เลยกระเด้งตัวบาดนี้เป็นไดปวดแสบปวดร้อนบ่บัดนี้ ทอดเป็ดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้าอุ้ยเหลืองสีเหลืองอุยหุยแซ่บคือหยังนี่เนาะจ้า หลังจากนั้นเนาะจ้าเฮาก็สิมาหั่นมาซอยเป็ดที่เฮาได้ต้มไว้เนาะเฮาก็สิเอามาลาบแซ่บๆผู้ใดนั่นมักแน่เมนูเป็ดๆมาเด้อมาเด้อลาบเป็ดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้าอีแม่ก็บ่ได้ถ่ายวิธีตามเพราะว่าคนน้อยหิวนมก็เลยเอานมมาให้คนน้อยหลังจากเฮาเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ากับข้าวกับปลาเฮาก็แต่งพาข้าวกินอีพ่อก็จิบน้ำชาเล็กๆน้อยๆแล้วจ้ามาเด้อมาเด้อมื้อนี้ก็สิมีลาบเป็ดต้มเป็ดทอดเป็ดแล้วก็สิมีก้อยกุ้ง คนน้อยก็หิวข้าวคือกันอีแม่สมก็เลยป้อนข้าวกินบวยบวยบวยพู้นเด้